ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับ ก็กลับมาในเรื่องราวเรื่องของสายนะครับ รถไฟนะครับ โมเดลรถไฟสหรัฐอเมริกาครับในสเกลหนึ่งต่อแปดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มาในเรื่องของ Building นะฮะซึ่งผมเริ่มจาก เล็กๆก่อน วันนี้จะมาในเรื่องราวของ Cornerstone นะครับ Cornerstone ที่เป็นแบรนด์ของ Walthers นะครับ นะเป็นลักษณะนี้นะ ซึ่งมันเป็น building วันนี้มาเป็น interlock interlocking นะครับ tower นะครับ เป็นหอควบคุมสัญญาณ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินรถ จากในสมัยหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า หนึ่งพัน โอ้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เลยนะนะครับ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่ง ต้องยอมรับนะครับในส่วนของรถไฟอเมริกาเขาเนี่ยเขามีเรื่องราวและ history ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ประวัติศาสตร์เขาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วในเรื่องของตัว building อะไรต่างๆ พวกนี้สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่ใช้ในกิจการรถไฟของทางอเมริกาเขานะครับเขาก็จะใช้งานมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ หลักร้อยปีขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะพอๆเหมือนกับของทางทางบ้านเรานะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟกิจการรถไฟของทางอเมริกา แล้วก็กิจการรถไฟของทาง ประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ แต่ของทางอเมริกาเนี่ยที่นานที่สุดเลยก็คือจะเป็น Union Pacific หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมได้ลองไปอ่านประวัติศาสตร์มาจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยได้ได้มีการใช้ขนาดความกว้างของรางเนี่ย หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรนะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาก็มาดูงานเกี่ยวกับเรื่องระบบรางรถไฟในบ้านเราด้วยนะนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ผมก็เออผมอ่านแล้วผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาได้มาดูงานของเราด้วย แล้วณเวลานี้ปัจจุบันนี้ กิจการรถไฟของสหรัฐอเมริกาเขาก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวันผมก็จะมาดำเนินการเปิดกล่องนะครับ ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัว Interlocking Tower ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับที่มีอายุอานามค่อนข้างมาก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ แต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะฮะ ซึ่งบางสายการเดินรถเขาก็ได้เก็บไว้แล้วก็บูรณะ แล้วก็ยังคงอนุรักษ์ในรูปแบบนี้ไว้นั่นเองนะครับ เหมือนของบ้านเราอ่ะมีเยอะเหมือนกันครับ ที่มีอาคารเป็นตึกแดงอะไรพวกนี้นะฮะก็ยังคงมีให้เห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรนะ ซึ่งมันเป็นชิ้นนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกใสอะไรเงี้ยครับเราต้องมาประกอบเองนะครับ ในส่วนเรื่องของวันนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการที่ผมจะมาเริ่มเปิดกล่องให้ดู แล้วก็เริ่มประกอบนะครับ แล้วก็จะดำเนินการติดตั้งเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟที่เป็นแสงส่องสว่าง เล็กๆที่อยู่ในนี้ด้วยเพื่อจะไปติดตั้งใน layout ของผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มดำเนินการเดินเรื่องของสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ layout ด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบไฟเข้ามาอีกอะไรพวกนี้นะ ระบบสัญญาณสัญญาณอะไรต่างๆ แต่ผมเน้นไว้ก่อนว่าเป็นแบบ manual นะครับ อัตโนมือนะ ไม่มีแบบดิจิตอลหรือว่าเป็นแบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเหมือนของทางอเมริกาเขาที่เล่นกันหนักๆนะ อันนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับหลักล้านนะครับ หลักล้านเลยนะ พวกสัญญาณเอยอะไรเอยเนี่ยแค่เฉพาะตัวรถไฟตรงนี้ก็ก็หนักพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะ เป็นคลิปแรกเลยนะที่มาเปิดเกี่ยวกับเรื่องของ building นะครับ ในส่วนของงาน HO Scale วันนี้ครับ รูปแบบนะครับมันก็จะมาในเป็นแบบชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะใส่ถุงมาแบบนี้ ในส่วนของ decal หรือที่เป็นสติกเกอร์น้ำก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราต้องมาติดเองนะครับ บนสิ่งปลูกสร้างที่เราจะดำเนินการประกอบขึ้นมาในวันนี้นะครับ จะมีเรื่องเรื่องของอะคริลิก แล้วก็ตัวพลาสติกฉีดแบบนี้ ซึ่งมันเป็นสีมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจะทำก็ได้ แต่ในส่วนของผมเนี่ยจะทำให้ตรงกับตามหน้ากล่องที่เขาระบุมาครับ มันคิดอะไรไม่ออกก็ทำให้เหมือนหน้ากล่องก็ได้นะครับ แล้วก็มาทำ weathering ทำให้มันดูเก่าหรือผ่านการใช้งานมาแล้วแค่นั้นเองฮะ เนื่องจากมันมาเป็นชิ้นนะครับ ทีนี้ก็จะต้องดูในเรื่องของคู่มือนะครับ ว่ามันจะประกอบอย่างไรนะ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการทำสีในช่วงแรกนะครับ ในลักษณะนี้วิธีการประกอบวิธีการใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอะคริลิกด้วยนั่นเองนะฮะ มันจะมีขั้นตอนของมันอยู่ ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะทำสีผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์น้ำนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือว่าต้องแช่น้ำเหมือนกับในเรื่องของโมเดลทามิยาอะไรพวกนี้คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันหมดนะฮะที่ผมจะติดก็คือผมจะติดแค่เฉพาะอ่าเป็นคำก็จะมี Railroad Property นะครับ ก็คือเป็นทรัพย์สินของอ่าการทางรถไฟนะครับ แล้วก็ no trace no no trespassing นะครับ no trespassing ก็คือเป็นห้ามบุกรุกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะติดแค่สองอย่างนี้ เพราะว่าในส่วนของ ของที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมี North Side Junction นะครับ ก็คือ เจ ซี ที ก็คือ Junction Transit เป็นมันเป็นมันเป็นคำย่อของเขานะครับ แล้วก็ Hillside อะไรพวกนี้ Lake View Forest Junction เนี่ยพวกนี้ก็คือมันไม่ได้อยู่ในในใน location ที่ผมใส่ไว้นะครับ ผมกลัวว่าใส่ไปแล้วมันมันไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เลยไม่ได้ใส่ไปนะ แต่ว่าในส่วนของตัวหอคอยตัวนี้เนี่ยก็คือว่าทุกวันนี้ก็ยังมีใช้กันอยู่ แล้วก็ป้ายพวกนี้ก็คือเหมือนเขาลบทิ้งไปหมดแล้วครับ เขาไม่ได้ใช้แล้ว แต่เขาจะใช้วิธีการเอาพวกนี้แปะไว้แทนนะครับ เบื้องต้นผมทำ weathering เก่าไว้หน่อยหนึ่งแล้วนะ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เป็นที่เสร็จสิ้นลงไปนะครับ ในเรื่องของสายเนี่ย ผมก็จะทำเป็นแบบนี้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ต่อไว้ เดี๋ยวถึงเวลาที่จะลง layout จริงๆ ผมจะต่อสายที่เป็นเส้นเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็เจาะทะลุลงพื้นไปนั่นเองครับ ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Walthers นะครับ Cornerstone นะซึ่งเป็น Interlocking Tower นะครับในการควบคุมสัญญาณการสับ ประแจต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในโอกาสต่อไปในเรื่องของการลง layout จริงๆ ก็ผมก็จะดำเนินการมาติดตั้งแล้วก็มาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำไปเรื่อย Street HO วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ